นะครับไกลๆนะไอ้ไข่นะครับ ไม่รู้จะเข้าไปได้อีกหรือเปล่า คือ ไอ้ไข่ครับ ขอได้ไหว้รับ เก้าถึงสิบแปด ตุลาคม หกสาม ซีคอนบางแคครับลานซีซั่นชั้นหนึ่ง ใส่แว่นดำครับแล้วก็มีไก่ไข่หุ่นยนต์รถ ครับเราก็เข้าสู่งานของไอ้ไข่นะครับ จัดไปตั้งแต่ เก้าถึงสิบแปด ตุลาคมนะครับที่ซีคอนบางแคนะครับ ก็จะมีของขายหน้างานครับส่วนมากเป็นแกงใต้ๆนะครับ กรอบแรงภาษาไตร นี่ก็เป็นจตุคามรามเทพนะครับ อันนี้ก็มีคาถาบทสวดบทบูชานะ หวยเด็ดไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับ อันนี้ เครื่องรางพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนหางช้าง ในชุดทหารนะครับ แล้วก็อันนี้พวก ตุ๊กตาทหารไก่ ครับไก่ ตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับ พญาครุฑช้าง น้ำแดงหนังติ๊ก ดอกไม้ดอกดาวเรืองนะฮะ นะครับนั่นก็คือไอ้ไข่นะครับ ที่มา ที่กรุงเทพนะฮะ ด้านซ้ายก็เป็น บทบูชาไอ้ไข่นะครับ ครับอันนี้ก็ไอ้ไข่นะฮะ ก็ สีน้ำตาลสีทอง อันนี้อันเล็กนะครับ อันนี้ก็เลทราคาประทัดนะครับ หนึ่งร้อยจนถึงหมื่นนัดนะครับ ค่าจุดก็ตามที่เห็นนะครับ ห้าสิบบาทต่อกล่องนะฮะ ก็เพิ่งจะเคย มาเห็นก็ที่นี่แหละครับแต่ก็พอจะทราบมาอยู่นะครับ อันนี้เป็น เซียมซีล้อหมุนนะครับ ใบที่สี่จะมีโชคลาภการงานรุ่งเรืองครับมีหมอมารักษา อันนี้ก็เป็นรายละเอียดการแก้บนนะครับ มีอยู่สี่คนนะครับ อันนี้เป็นเซียมซีแบบเท้าเหยียบนะครับ เหยียบไปแล้วจะยังไง ดึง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  หมุนออกมา หมุนออกมา นะครับก็ดูที่เข็มบนนะครับ ออกไปที่สิบสามนะครับ ใบที่สิบสามนะครับชนะความการงานไม่มีอุปสรรคครับ นี่ก็ล้วงออกมาครับก็จะได้ไข่ นะครับ อันนี้ โยน เหรียญนะครับ นู่นรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้ถูกหวยครับ นี่โยนให้ลูก ไม่ลงครับ อันอันนี้อันนี้คือ คือได้ทานนะครับ <laughs> อันนี้เพิ่งวันแรกครับปกติห้างนี้คนก็เยอะแล้วครับรู้สึกเสาร์อาทิตย์ก็คงจะเยอะกว่านี้ครับ อันนี้เป็นหลวงหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด โอ้โหเมื่อกี้มีคนลงถูกหวยไปแล้วนะครับ ฟึบ โอ้โหรางวัลที่หนึ่งครับแต่กระเด็นออกมานะครับตรงนั้นก็ แถวเสียงทองนะครับก็คือคน เข้าคิว ไปหาไข่นะครับ ใส่แว่นดำอยู่นะ ครับก็ข้างหลังก็เป็นลานปล่อยไก่นะครับ นี้เป็นกำหนดการของวันที่เก้าตุลาคมนะครับซึ่ง ผ่านไปแล้วนะครับรายละเอียดคงจะต้องไปดูในทางเว็บไซต์ของห้างซีคอนบางแคนะครับ วันศุกร์ที่เก้าตุลาคมครับ สิบเอ็ดนาฬิกา กิจกรรมจับไข่รับผ้ายันครับเที่ยงครึ่งนะครับ เริ่มงานครับไอ้ไข่ขอให้ได้ไหว้รับนะครับแล้วก็ให้ความรู้เรื่องไอ้ไข่นะครับ เที่ยงห้าสิบเก้าเจิมไอ้ไข่นะ จากพระครูประหลัดสุนทร นะครับ บ่ายครึ่งครับผู้โชคดีรับผ้ายันกับพระครูครับบ่ายสองพระครูออกจากพื้นที่ ไกลไกลๆนั่นก็คือไอ้ไข่นะครับ ที่มีแสงไฟทองๆเนี่ยนะ ข้างหลังนั้นก็เป็นยันไอ้ไข่นะครับ อันนี้ก็ไหว้กันเสร็จก็มาเสี่ยงโชคกันนะครับ พวงมาลัยของขายในงานนะฮะ ครับ อันนี้ก็ ของเกี่ยวกับทาง ความเชื่อความศรัทธาอะไรพวกนี้แหละครับเป็นตลาดในห้างนะครับ ก็มีกวนอูนะครับขนมเบื้อง นะครับไกลๆนะไอ้ไข่นะครับ ไม่รู้จะเข้าไปได้อีกหรือเปล่า นะครับก็มาซึมซับบรรยากาศนะครับ นี่ครับก็เป็นประชาชน ในแถบนี้นะครับภายในงานนะครับ อันนี้ก็จะแพลนให้ดูรอบๆบรรยากาศภายในงานนะครับ ครับไอ้ก็ไอ้ไข่ คนก็มาเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมรับผ้ายันนะครับก็จะมี ทุกวันนะครับไปถึงจนถึงวันที่ อาทิตย์ที่สิบแปดนะครับแต่ว่าต้องคอยไปเช็คดูใน ในเว็บไซต์ของทางซีคอนบางแคนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ข้างล่างใต้เมนต์นะครับ ยังไงก็คอยติดตามกันนะครับ มีปลาหมึกปิ้งครับอันนี้ก็เหมือนกับว่า จำลองนี่ว่าเออสภาพตลาดใกล้ๆวัดแถบนั้นก็พลอยคึกคักไปด้วยนะครับ นั้นก็เป็น เอ่อไปกินไข่เต่านะครับ อ่านั้นอ่าเป็นขนมจีนนะครับน้ำยาต่างๆนะฮะ นะครับขนมจีนน่ากินเลยครับ ของขายในงานครับกันชิงครับปูนึ่งชุดละสองร้อยบาทนะ อันนั้นคนไปดูอะไรอันนั้นใช่ มังคุดครับวายวายลูกว่า อ๋ออันนี้ไก่กะทิหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ ไก่กะทิไม้ละ สามสิบห้านะครับข้าวเหนียวสิบบาท อันนี้เป็นขนม ขนมตอนเด็กๆที่กินบ่อยครับตอนโตก็ไม่ค่อยจะได้กินเท่าไหร่แล้วครับ นั้นก็ ชาชักมาเลครับ ก็ คึกคักเชียวครับ สภาพ ตลาด ก่อนที่จะเข้าไปหาไอ้ไข่นะครับ นั่นครับคนก็หลั่งไหลเข้าไปหาไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่นู่นนะครับอยู่ สุดนู่นเลยครับ ว่าเหมือน ดึงดูด ให้ เศรษฐกิจแถบนี้นะครับมีการ เคลื่อนไหวมีการหมุนเวียนนะครับ
โอเคครับ ครับผม ครับผม
ชุดบูชานะครับ
เก็บไว้ให้นะครับ
โอเคครับก็ขอ จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมกันนะครับสวัสดีครับ